ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก 5%อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ
Over Top Up เพจรับเติมเกม EAFC24 และเกมมือถืออื่นๆอีกเช่น fcmobile NBA ราคาถูกกว่าเติมเองโคตรเยอะ ปลอดภัยแน่นอน บอกว่ามาจากกอราได้ราคาพิเศษถูกลงอีก ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ Over Top Up อันนี้ ID เองเหรอ ขยันเปลี่ยนชื่อนะ Discord เนี่ยที่กูจำไม่ได้แล้วครับ จัดไปครับบัคคิมาเอาหน่อยเว้ย เอ้ยเด็ดดี อย่าติ๋ม ขอบอกแค่อย่าติ๋มครับเฮียเปิดมามีอยู่จริงครับ มีอยู่จริงไอ้เฮีย มีอยู่จริง ไอ้เฮีย มีอยู่จริงไอ้เฮียของครับ เทียรี่อองรีไอ้เฮียของครับ มีอยู่จริง จัดไปครับ KKM มีอยู่จริงจัดไป จัดไปครับ R จุดจุดจุดจัดไป จุดจุดจุดเอาหน่อยเว้ยมีอยู่จริงหน่อยดิ ไอ้เหี้ย มีอยู่จริงหน่อยดิ เฮ้ยก็ไม่แย่นะไอ้เหี้ยเน็ตเวทเอ็นเกมครับไอ้เหี้ยของครับ เน็ตเวทเอ็นเกมเฮ้ยเฟอร์ดินานด์น่าจะพอได้อยู่วะไอ้เหี้ยแต่เฟอร์ดินานด์ stat สู้ไลการ์ดไม่ได้เลยนะเว้ยไอ้เหี้ยแต่เน็ตเวทเอ็นเกมครับไอ้เหี้ยของครับ เอาใครก็เอาไม่ต่างกันหรอกไอ้เหี้ยเน็ตเวทเอ็นเกมครับ ไทยกริดจัดไปครับไทยกริดจัดไป เอ้ยเฮียซ้ำว่ะซ้ำ trade ได้หรือเปล่าวะ ไอ้เฮียกูว่าซ้ำมัน trade แน่เลยครับ ไอ้เฮียแต่ว่ามันก็ไม่แย่นะแต่ว่าถ้ามันซ้ำอะครับแต่ว่าตัวไม่แย่ครับไอ้เหี้ยผมกลับมาครับโอจุดจุดจุดจัดไป จัดไปโอจุดจุดจุดจัดไป อบิลิไอ้สัตว์อบิลิไอ้เหี้ยขอบคุณครับอันนี้ของ KKM อีกรอบครับ KKM Retail จัดไป จัดไปครับ KKM Retail เย้ได้แอชลีคนว่ะผมว่าพอดีคำครับผมว่าพอดีคำครับพอดีคำผมว่า พอดีคำครับพอดีคำมาครับ R จุดจุดจุดรอบ2เย็ดเค ผู้ไม่ยอมแพ้จัดไปครับเฮ้ยผมว่ามาว่ะ ผมรู้สึกได้ครับผมว่ามาว่ะ เจ็ดไอ้เฮียได้ปู่โย คาริสปู่ โย มาครับอินุชา ขอให้โชคดีครับ ไปครับ ขอให้โชคดี เย้ไอ้เฮียเฮ้ย ก็ต้องหาจี้ไหมวะ55หรือไม่หาจี้ครับ เฮ้ยผมว่า rate ดีอยู่นะเซตนี้ครับพี่ขอบคุณครับ rate ดีอยู่นะเซตนี้ขอบคุณครับ rate ดีอยู่เลย มาครับน้องคิม double ฟิตจิมครับจัดไปครับฟิตจิมแก๊งจัดไป ฟิตจิมแก๊ง ไอ้เหี้ยบัลลักดีอยู่นะ บัลลักดีครับบัลลักดีเฮ้ย rate ดีครับ rate ดี บัลลักดีครับบัลลักดี ไอ้เหี้ยแก๊งฟิตจิมมาว่ะไอ้เหี้ย บัลลักดีครับ ไอ้เหี้ย ได้ GOTG 3 อันครับแต่ว่าเลือกใครไม่ได้นอกจาก Nedved Endgame ครับครับ จัดไป ไอ้เหี้ยแต่คาร์ลอสอัลเบโต้เหรอผมว่าก็เอื้ออยู่ดีว่ะเอื้อขอบคุณครับ ไอ้เหี้ยตัวเท่าไหร่วะคาร์ลอสอัลเบโต้ไม่ไหวแล้วผมว่าครับยูพี่เข้าหน้าจอมาแล้วครับ เปิดเลยก็ได้ครับบักโอ๊ตพี่เข้าแชร์หน้าจอมาละ จัดไปครับบักโอ๊ตจัดไป ไป เออ ขอบคุณครับบักโอ๊ต เว็บแอป rate ดีสูตรเตี๋ยว ไอ้เฮียสองตัว ไอ้เฮียเดลเปียโรตัวละ400,000นะไอ้เฮียแต่ซ้ำครับไอ้เฮียขอบคุณครับ จัดไปครับ RPG ไอ้เฮียเดี๋ยวจะยี่ซ้ำครับไอ้เฮีย ครับผมครับไอ้เฮีย ลูคูมิ ไอ้เฮียได้เปียโลเอ้ยเดลเปียโลครับ rate ดีครับ rate ดี เดลตัว500,000ครับ rate ดีครับ rate ดีเฮียขอบคุณครับผมครับ rate ดีครับครับ เฮีย rate ดีเสยโชคดีครับจุนนาซือ จุนนาซือ อลอนโซสาม ถึงเพิ่งตื่นครับจัดไป ใจถึงนี่ไงเดลโอ้ยแฮมเหรอ เฮียยากเลยว่ะ เฮียแต่ผมว่าเดลว่ะ55เหมือนกัน เชี่ยเดี๋ยวคือไม่รู้อ่ะมึงเลือกเองครับ ไอ้เหี้ยไม่รู้เลือกเองครับไอ้เหี้ย ที่แต่แฮมก็เก่งนะ แฮมตัวเท่าไหร่อะตอนนี้ครับ เดลผมว่าเอาแฮมไหมเพราะเดลแม่ง4-5 แสนเราพอซื้อได้ครับเป็นผมนะคือตัวที่เราพอซื้อมาเล่นได้ผมว่าเราก็จะพอซื้อมาเล่นไง เราก็เอาตัวแพงไว้ก่อนครับ เออ ก็เอาตัวแพงไว้ก่อนครับ เหยียดเค rate ดีจัดครับไอ้เหี้ย เน็ตเวทยิงแรงกับแฮมไม่งั้นนี่มึงได้เน็ตเวทกับเดลนี่เด็กยูเว่แล้วนะเนี่ย เปิดสิ โอ้โหบัลลักว่ะ rate ดีครับ rate ดีครับ rate ดีครับ rate ดีเฮ้ยแต่ซาบี้ก็ดีด้วยแต่บัลลักดีกว่าผมบัลลักดีซาบี้ได้55ใช่ไหมปะวะไอ้เหี้ย มาว่ะจอร์จเย็น โอ้โหเรียบร้อยขอบคุณครับ ขอบคุณครับ จัดไปครับ จัดไป โรเบิร์ตกรีน ซาบี้เหรอ น่าจะพอดีคำไหมผมไม่แน่ใจว่ะไอ้เหี้ยหรือถูกวะ ขอบคุณครับ น่าจะพอดีคำไหม อีพรีนู ไป เฮ้ย ซาบตาตัวละแสนไอ้เหี้ยขอบคุณครับ โอโล โอโรปเตกระ เจได้ปู่โย่ไอ้เหี้ยขอบคุณครับได้ปู่โย่ ของจริงครับจัดไปเหี้ยสองซอง ของจริงเอาอองเก้ไม่เอาโดอ้วนจัดไปครับ ไอ้แค่สองซองเรทดีแน่ครับ เจได้เดซยี่ครับเรทดีครับ เรทดี และ เจเดลเปียโรไอ้เหี้ยได้ตัว end game 2ตัวในคราวเดียวกันครับ ไอ้เหี้ย rate ดีว่ะ ไอ้เหี้ย rate ดี2ตัวเลยครับเฮ้ย rate ดีครับ rate ดีเฮ้ยขอบคุณครับ กดเลยครับ เคลื่อนไหว ขอบคุณครับเคลื่อนไหวขอบคุณครับ จัดไปครับ mix เอ้ยไม่แย่ครับเดซยี่ rate ดีครับ rate ดี ดีครับ ขอให้โชคดีครับโอบามา จัดไป
โอบามา เสื้อลายวะเน็ตเวดยิงแรงปะหรือเดลเปียโลวะ ไอ้เหี้ยเน็ตเวดยิงแรงเอ็นเกมนะครับ เบิร์ดเดย์ ฟิวเจอร์สตาร์ เบอร์แคมและ ลิบลาว ก็ต้องเน็ตเวดยิงแรงว่าไอ้เหี้ย เน็ตเวดเอ็นเกมครับ มาครับน้องกอ แอบดูแล้วกันเพื่อความมันครับ จัดไปครับน้องกอจัดไป ฟิตเนสช็อตทองว่ะเฮ้ยขอเดลเปียโรแล้วกันครับ เดลเปียโรไปปีโลก็ได้ มีหม่งแรงนี่ไม่ใช่ละ <coughs> ดูบอลเงิน ทีเวลล่าทองมีทีเวลล่ากับฟิตเนสเลยเหรอวะ ลาปิดชิปช็อต ใครวะเนี่ยไอ้เหี้ย ใครวะ ที่เกลือกวะ ก็ไม่แย่มากหรอกนะ ไม่แย่ครับแต่ไม่ได้ใช้หรอก ตัวที่สองครับ มีเอเรียลเงิน เอเตอร์เงิน โหสภาพเพสไตล์ ยิงแรงจอง ลาปิดจองโคตรกากเลยเฮีย และ บุยเซอร์เงินสไลด์ทองวิปพันทอง บล็อกจองลาปิดจองใครวะ แอชลี่คนนะ แอชลี่คนกับมุลเลอร์เหรอ ไอ้เหี้ยเอาใครก็เหมือนกันแหละไอ้เหี้ยไม่ได้ใช้ทั้งคู่นั่นแหละครับ จะเลิกเล่นอยู่แล้วไอ้เปรต นะครับ ซองหนึ่งของน้องกอ ขอให้โชคดีครับน้องกอ ไปจัดไป ไปเว้ย มังบอลเงิน วิเพชรสอง โอ้โห สภาพไปเหี้ยสนิติไอสัตว์ใช่ไหม นี่ไงกูว่าสถิติเวอร์ชันโง่เลยครับไอ้เหี้ย ตัวที่สองครับ ดีๆหน่อยเลย เฮ้ยเทคดิฟทอง โอ้โหทริกสเตอร์เงิน โอ้โห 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 quick step เทคดิฟ บูทาเกโย และ ตัวสุดท้ายนี่แหละมาแน่ครับ โอ้โห โอ้โห โอ้โหประตู โอ้โหชไมเคิลเลดเยอะ
อย่าลืมนะครับ ฝากเป็นกำลังใจกันคนละ1ไลค์ ส่วนใครยังไม่กดติดตามยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกดด้วยนะผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะ แล้วตอนนี้ผมย้ายมา stream ใน YouTube แล้วนะครับผมเจอกันได้ทุกวันนะครับผม3 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับผมเจอกันจ้า